กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ที่มุ่งหวังให้เกิดการปรับโครงสร้างการผลิตในภาคการเกษตรระดับหมู่บ้าน มีการจัดทำแผนธุรกิจเกษตรรายสินค้า ตลอดจนเข้าถึงนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่จำเป็น การทำการเกษตรที่ได้มาตรฐานเพื่อยกระดับการผลิต และยกระดับรายได้เกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการ ให้มีรายได้มากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อคนต่อปี คณะทำงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงระดับอำเภอ ได้คัดเลือกหมู่ที่ เก้า บ้านหนองน้ำใส ตำบลสายลำโพง อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ และคัดเลือกสินค้า พืชผัก เป็นสินค้าเกษตรมูลค่าสูง เพื่อพัฒนาสินค้าให้มีมูลค่าที่สูงขึ้น โดยขับเคลื่อนผ่านศูนย์การเรียนรู้เกษตรผสมผสานบ้านบอนร้อยแปด และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ โดยแผนงานโครงการที่ได้ จะนำไปแก้ไขปัญหา พัฒนาและต่อยอดสินค้าของหมู่บ้านให้มีมูลค่าสูงขึ้น อันจะส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อไป